หากสิ่งของที่บรรทุกมาในรถคันนี้ตกหล่นทำให้รถที่วิ่งตามหลังมาเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บและรถเสียหาย ผู้ขับขี่รถคันดังกล่าวจะต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขับรถไปชนโดยตรงก็ตาม แต่หากรถคันนี้ได้ทำพรบและทำประกันภาคสมัครใจเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่ง ชั้นสองบวก ชั้นสามบวก หรือแม้กระทั่งชั้นสาม ก็ให้ความคุ้มครองปกติค่ะ ส่วนของพรบจะให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล จ่ายตามจริงไม่เกิน แปดหมื่น บาท ส่วนของประกันภาคสมัครใจ หากเป็นประกันชั้นสาม เบี้ยเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีก็จะให้ความคุ้มครองส่วนของบุคคลภายนอก บาดเจ็บสูงสุดถึง ห้าแสน บาท และซ่อมรถคู่กรณีวงเงินสูงถึง หนึ่ง ล้าน ดังนั้นสำคัญมากนะคะ ถึงรถจะเก่าจะแก่แค่ไหน หากยังต้องใช้งาน จะต้องจัดทำพรบและประกันภาคสมัครใจ อย่างน้อยชั้นสามติดรถไว้ค่ะ หากเรายังต้องใช้ถนนร่วมกับผู้อื่น